สวัสดีครับพี่น้องลูกหลานสุขุมทุกคนเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งช่องลุงสมคิดนะครับ การปลูกผสมผสานนะครับ ที่ลุงสมคิดได้เคย บอกให้พี่น้องว่า การปลูกพืชต้องปลูกหลายๆอย่างนะครับ ในการที่เราสิปลูกเองขายเองต้องมีพืชผักหลายๆอย่างนะครับ ปลูกผสมผสานหลายๆแนวหลายๆอย่าง แต่ที่นี่มันสิมี ผักอยู่ชนิดหนึ่งครับพี่น้องที่ลุงสมคิด ได้ปลูกเข้าไปอยู่ในแปลงของลุงนี่ครับหลายๆอย่าง แล้วมีอันนึง ลุงปลูกแล้วรู้สึกว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับ พืชชนิดอื่น ให้กับคนปลูกนำนะครับ พืชชนิดนั้นที่บ่สมควรปลูกเลยนะครับ พี่น้องในสวนของเฮาเนี่ยร่วมกับพืชชนิดอื่นนั่นคือกะเพรานะครับ กะเพรามันเป็นหยัง มันคือบ่ เหมาะสมที่สิปลูกร่วมกับพืชชนิดอื่นนะครับ กลิ่นของกะเพราเนี่ยครับมัน สิชักชวนนะครับ มันสิเป็นกลิ่นที่ ล่อให้แมงวันทองนะครับ เข้ามาอยู่ในสวนของเฮานี่เต็มไปเบิดนะครับพี่น้อง สร้างความเดือดร้อนรำคาญเลยนะครับ พริกของลุงนะครับปีกายนี่ครับ ลำบากครับเกือบแทบสิบ่สุกนะครับ ต้อง สู้กับแมงวันทองนะครับ สู้กับแมงวันทอง ถ้าแมงวันทองเนี่ยไปไข่วางไข่ใส่ ในไอ้พริกนะครับ มันก็จะบ่สุกนะครับ มันก็สิห่ามๆพอห่ามๆแล้วก็สิเน่านะครับ เน่าแล้วก็โลนถิ่ม เน่าแล้วก็โลนถิ่ม เดือดร้อนรำคาญนะครับ เดือดร้อนรำคาญเลยนะครับ เดือดร้อนหลายนะครับ บ่สมควรที่จะมาปลูกในแปลง ที่เราปลูก พืชผสมผสานนะครับ ปีนี้ลุงนะครับลุงลดปริมาณลด ชนิดลงนะครับ ปีกายลุงสิปลูกประมาณ10ชนิดนะครับ ปีนี้ลุงสิปลูกอยู่ประมาณจัก7ชนิดพอนะครับบ่ไหวแล้ว เมื่อยนะครับเฮ็ด2คนกับป้านะครับรู้สึกว่าเมื่อยแล้วเราก็ เฮ็ดให้มันพอดีกับแรงของเรานะครับมันสิบ่หลายเกินไป ถ้าเราปลูกหลายเกินไปหลายชนิดเกินไปที่มันก็บ่ไหวนะครับเมื่อยนะครับกะเพรานี่ครับแล้วก็โหระพาเด้อพี่น้อง อย่าปลูกนะครับกะเพรากับโหระพาใบแมงลักบ่เป็นหยังนะครับ ตอนนี้ในสวนลุงสมคิดน่ะสิมีหลักๆคือมะเขือเปราะนะครับที่พี่น้องเห็นข้างหลังลุงนี่ประมาณ1ไร่นะครับในพื้นที่4ไร่นะครับลุงสมคิดมีพื้นที่ในการเฮ็ดสวนผสมผสานที่เคยได้แนะนำพี่น้องไปหลายๆคลิปแล้วคือมีพื้นที่อยู่4ไร่นะครับพี่น้อง1ไร่ก็จะยกให้มะเขือเปราะนะครับยกให้มะเขือเปราะแล้วก็จะมีอีก1ไร่นะครับไว้สำหรับปลูกแตง ปลูกแตงก็จะบ่ได้ปลูกเต็ม1ไร่นะพี่น้องก็จะปลูกทีละหน่อยนะครับทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็ให้มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นต่อกันนะครับ แล้วก็ปลูกอีกหลายๆอย่างหลายๆชนิดที่เคยแนะนำพี่น้องนะครับมีถั่วฝักยาวนะครับบวบงูนะครับแล้วก็ผักบุ้งแก้ว พริกนะครับประมาณนี้นะครับบ่เอาหลายชนิดแล้วคือมัน กะเพรากับโหระพานี่พี่น้องมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ลุงหนักเลยจังว่าลุงสิเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะครับ มาบอกพี่น้องว่า อย่าปลูกนะครับอย่าปลูกในแปลงที่เราปลูกผสมผสานเป็นอันขาดนะครับ บ่เหมาะสิปลูกเลยนะครับเพราะว่า บ่ได้ มันสามารถสร้างรายได้ก็จริงนะครับแต่ มันดึงดูดเอา แมลงที่สิมาทำลายพืชของเรา ปีกายนะครับสิมีแมงวันทองมาอยู่ในสวนลุงนี่เต็มไปหมดนะครับพี่น้องในถั่วฝักยาวก็เจาะดอกนะครับเฮ็ดให้ดอกหล่นดอกร่วงนะครับแมงวันทอง แล้วก็ ที่นี่การปราบ ลุงก็ไปเอาสารเมทิลยูเจนอลนะครับเมทิลยูเจนอลมาเฮ็ดกับดัก มีกับดักล่อให้มันเข้ามาในขวดนะครับที่นี่ไอสารเมทิลยูเจนอลมันก็เหมือนดาบสองคมนะครับพี่น้องมันเหมือนดาบสองคมคือมันล่อให้แมงวันทองเข้าไปในขวดตายก็จริงอยู่นะครับแล้วกลิ่นที่มันออกจากขวดกับดักเหล้าเฮานี่ก็มันจะลอยไปตามลมนะครับลอยไปตามลมแล้วก็ แมงวันทองที่อยู่ไกลๆจากสวนเฮานะครับ ก็สิได้กลิ่นของเมทิลยูเจนอลนะครับมันก็จะบินตามกลิ่นมาก็เข้ามาอยู่ในสวนเฮาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการใส่สารล่อแมลงที่สิมาล่อให้แมลง ในสวนของเฮาเนี่ยเข้าไปในกับดักให้มันตายนี่ครับ มันก็จะเหมือนดาบสองคมนะครับมันจะมีทั้งคุณและโทษ นะครับมันจะมีทั้งคุณและโทษคือมันสามารถให้แมลงเข้าไปในขวดแล้วมันตาย นะครับมันจะให้โทษอีกคือมันจะล่อให้แมลงจากที่อยู่ใกล้ๆสวนเฮานะครับเขามาอยู่ในสวนเฮาอีก นะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่มันให้ทั้งคุณทั้งโทษก็คือกะเพรานี่ครับมันก็สามารถสร้างรายได้ให้ลุงหลายพอสมควรนะครับในปีปีหนึ่งแต่มันสร้างความเดือดร้อนให้เฮาต้องสู้กับแมลง แมงวันทองนะครับ แมงวันทองเนี่ยถ้ามันในลงในป่าแตงนะครับแตงกวาหรือแตงร้านนะครับเสียให้ลูกบิดเบี้ยวนะครับขายบ่ได้เลยนะครับนั่นคือโทษของแมงวันทองนะครับพริกก็จะร่วงนะครับร่วงเน่าแล้วก็ร่วงทิ้งนะครับเพราะมันจะมีหนอนอยู่ข้างในก็คือหนอนของแมงวันทองนั่นแหละครับ นั่นแหละหนึ่งความหวังดีที่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับประสบการณ์ตรงที่ลุงสมคิดนะครับลุงสมคิดได้ประสบมานะครับมีปัญหาอันใดที่ลุงสมคิดได้เจอก็สิมา แชร์ประสบการณ์ตรงนั้นให้พี่ให้น้องรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ควรทำสิ่งนั้นควรทำเพื่อว่าผู้ที่เฮ็ดตามลุงน่ะจะได้มีประสบการณ์จะได้บ่พลาดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ให้พี่น้องบ่หลายก็น้อยนะครับก็สิได้เอาไปแก้ไขปรับปรุงในแปลงผักผสมผสานของเรานะครับ ข้างหลังป้าเก็บมะเขืออยู่ มีพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ บ่ค่อยมีผลนะครับบ่ค่อยมีผลปานใดในการที่เราปลูกกะเพราไว้ในแปลงผสมผสานก็คือผักบุ้งแก้วนะครับผักบุ้งแก้วนะครับเป็นพืชที่ทนทานพอสมควรนะครับ ลุงปลูกได้นี่คือเป็นพืชที่ปลอดสาร 100% นะครับ พี่น้องสังเกตจะเห็นกะเพรานะครับกะเพราที่ปลูกไปข้าง สวนแตงนะครับแล้วก็ผักบุ้งแก้ว แตงร้านมีความเสียหายจากกะเพรานี่เยอะแยะนะครับ สิเฮ็ดให้ แตงนะครับมีลักษณะลูกที่บิดเบี้ยวนะครับเพราะว่า แมงวันทองเนี่ยมาเจาะนะครับมาเจาะตอนที่แตงลูกเล็กๆนะครับมาเจาะแล้วก็วางไข่นะครับ ถั่วฝักยาวก็เช่นกันนะครับถั่วฝักยาวก็มีผลกระทบจาก การที่เราปลูกกะเพราไว้ในแปลงผสมผสานนะครับ โดยผลกระทบก็จะเกิดจากดอกหล่นนะครับดอกหล่นดอกร่วงเมื่อมี แมงวันทองมาอยู่ในแปลงของถั่วฝักยาวที่เยอะแยะนะครับ โดยความผิดพลาดที่ลุงเคยได้ปลูกนะครับเคยได้ปลูกกะเพราไว้หลายนะครับในแปลง ผักผสมผสานของลุงนะครับ ก็เกิดความเสียหายพอสมควรนะครับก็เลยได้นำเอา ประสบการณ์มาบอกพี่น้องนะครับ ส่วนมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะก็ จะมีผลกระทบเล็กน้อยนะครับจะบ่หนักนะครับเพราะว่า ศัตรูที่ อันตรายก็คือจะเป็นหนอนแล้วก็เพลี้ยจักจั่นนะครับแล้วก็แมงหวี่ขาวนะครับที่ทำลาย ในแปลงของมะเขือเปราะนะครับ ส่วนผักบุ้งแก้วนะครับผักบุ้งแก้วจะไม่ค่อยมีผลกระทบใดๆนะครับ ผักบุ้งแก้วเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับได้กำไรหลายนะครับ ที่ลุงสมคิดได้เคยเฮ็ดคลิปแนะนำพี่น้องไปแล้วว่า ปลูกผักบุ้งแก้วสามารถสร้างรายได้ได้จริงเพราะว่าเป็นพืชที่ ลงทุนนิดเดียวนะครับลงทุนนิดเดียวแล้วก็ให้ผลผลิตได้ดีนะครับถ้าเราสนใจ สิเฮ็ดก็ตั้งใจเฮ็ดจริงๆจังๆนะครับพี่น้องเฮ็ดด้วยความตั้งใจมันสิได้ผลผลิตที่ดีนะครับสามารถเป็นพืชเศรษฐกิจสามารถสิเลี้ยงดูครอบครัวได้มีหลายครอบครัวนะครับหลายครอบครัวแล้วครับพี่น้องที่ เอาไปเฮ็ดตามนะครับก็สามารถสร้างรายได้ได้จริงๆจังๆนะครับลุงสมคิดก็ดีใจนำนะครับที่ความรู้ที่ลุงได้เผยแผ่ไปเนี่ยสามารถที่พี่น้องนำเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆสร้างรายได้ได้จริงนะครับ ส่วนพริกนี่ครับหนักที่สุดนะครับในการที่เราเอากะเพรามาปลูกไว้ในสวนนะครับ สิเฮ็ดให้พริกนี่ ร่วงก่อนสุกนะครับร่วงก่อนสิสุกเพราะว่ามันจะมีหนอนของแมงวันทองนะครับไปอยู่ในเม็ดของพริกนะครับไปเจาะ แล้วก็สิเฮ็ดให้เน่านะครับบ่สามารถที่สุกได้นะครับก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยที่เรารู้เท่าบ่ถึงการนะครับรู้เท่าบ่ถึงการได้นำเอากะเพรามาปลูกไว้ในแปลงผสมผสานนะครับสร้างความเสียหาย พอสมควรนะครับสร้างความเสียหายพอสมควรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคลิปนี้ที่ลุงสมคิดได้เอาความรู้ได้เอาประสบการณ์นะครับที่ได้เจอนะครับสิ่งใดที่บ่ดีสิ่งใดที่บ่เหมาะลุงสมคิดก็สิมาบอกพี่น้องว่าสิ่งนั้นไม่ควรทำนะครับสิ่งไหนที่ดีนะครับก็จะได้เฮ็ดคลิปบอกพี่น้อง ต่อไปนะครับว่าการเกษตร ที่สามารถอยู่ได้ที่สามารถสร้างรายได้ได้มั่นคงที่สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้แบบยั่งยืนนะเฮ็ดแบบใดแบบใด ลุงสมคิดก็สิเฮ็ด คลิป ให้พี่น้องได้มีความรู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนร่ำรวยสาธุขอ